อืม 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 มันต้องราดด้วยมะนาวพี่น้องนี่ สุดยอดเลย อืม งอนลำยา <laughs> โค้ชนายสวัสดีครับ มาพี่น้องวันนี้ได้แปลงเครื่องในหมูคือเก่าแล้วครับ อ่ะมาได้ครับเด้อทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมโบเดีย อ่าเกาหลีญี่ปุ่นเอเชียยุโรปอเมริกามากินน้ำกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam đến ăn tiết canh Việt Nam với nhau มา มากินน้ำกันพี่น้องรออะไรหางนะครับเนาะอืมบักนาว มา ขอจวดกันมาเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งโบกใหญ่ๆ เนี่ย ได้ว่าเสียวเงาเดิมกับโซมาพี่น้องจวด คิดอยากกินเจ้าประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมมา อืม อืม แซ่บ มา มันต้องราดด้วยมะนาวพี่น้องนี่ สุดยอดเลย อืม งอนลำยา แซ่บหลาย ทำพิธีเหมือนเดิมอ่ะ วันนี้พริกเขียว พริกเขียวนี่หอมแซ่บเผ็ด อุอุอุพริกนี่ เอา ผมมีขวด เอางี้เลย พี่น้อง นี่มา อืม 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 อืมครับพี่น้อง อืม อืม หอม บ่เหม็นข้าวเลยพี่น้องหอมหอม บอก <coughs> ผู้ใดผ่านไปทางหนองคายเด้ออย่าลืมไปแวะ ร้านอยู่ในอยู่ปากทางซอยเทพบันเทิงเทพบันเทิงศิลป์ เข้าไปประมาณสักสิบสิบสิบห้าเมตรสิบห้าเมตรแหละครับอยู่อยู่ปากทางประมาณเป็นร้านทองเจตุ๋ยนะครับพี่น้อง อืม This is also the ones my family food. อืม ครับ อืม โอ้ย ชื่นใจ มาจวดน้ำกันพี่น้อง มา อืม อืม ผักแพรว เข้ากันเลย กับแป้งเครื่องในหมู หรือว่าเอิญเลือกแป้งหรือว่าคนเอิญแป้ง แล้วแต่จะเลือกเรียกครับพี่น้อง อืม ถ้าคุณมากินร้านนี้คุณจะติดใจ อืมอืม อืม แซ่บมาก อืม อืม แซ่บหลาย I love it. อืม อืม จับ อืม อืม แก้วข้าว สุดยอด อืม พยายามเห็นผมกินเลือดแปลงผมจัดให้แล้วครับเด้อพี่น้อง หลายคนก็อยากเห็นหลายคนก็อยากเห็นหลายเมนูอยู่ครับหรือจัดให้ตามที่ขอได้ครับเด้อ อืม อืม จับผู้เก่า อืม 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 มักหลาย อืม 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 ท้ายท้ายสุด รู้จักดีพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บหลาย โยถามว่าข้าวไหมบอกข้าวครับข้าวเดียวเบิด อืม อืม บาบู แซ่กูด มา อืมอืม อืม อืม งอนลำดีได้เสียดแสบหลายพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมไปสำนีพี่น้องนะพ่อสำนีมื้อหน้าผมหาเด็ดหมูแซ่บหมูนูดเด็ดประจำช่องไม่กินบ่แม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวชาววินเซนบ๊ายบายครับมื้อนี้ love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย Terima kasih banyak bye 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 love you. <laughs>